สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะ กับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของทักษาพารวยนะคะ ก่อนที่จะไปตรงนั้นขอแนะนำตัวเองก่อนสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่รู้จักอาจารย์ อาจารย์เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์และเป็นที่ปรึกษาให้กับสมาคมโหราศาสตร์ และนักพยากรณ์และเป็นผู้อำนวยการของชมรมโหราโพธิญาณนั่นเองนะคะค่ะแล้วก็ เรามาดูผลงานโดดเด่นกันก่อนละกันนะคะก่อนที่เราจะ ไปไหนมาไหนกันต่อเนอะนะคะก็คงอาจจะต้องโชว์ด้วยผลงานนะคะเลขเด็ดตาทิพย์ของปี64นะคะว่าโดดเด่นใช้ไรอย่างไรกันนะคะ งวดของวันที่ 17 มกราคม 2564 นะคะอาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 3 เลขที่ออกนะคะก็คือ 95 และ 95 และ1 5115 ล่างนั่นเองนะคะ3ตัวบนก็คือ 935 ออก 35 395 แล้วก็งวดของวันที่ 16 กุมภาพันธ์อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 3 กับเลข 9 เลขที่ออกคือ 39 ค่ะ งวดของวันที่ 1 มีนาคมอาจารย์ให้เด่น อยู่ที่เลข 5 กับ 7 นะคะเลขที่ออกคือ 73 ล่างตรงๆและ 38 บนตรงๆค่ะต่อไปนะคะงวดของวันที่ 1 เมษายน นะคะอาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 7 นะคะเลขที่ออกคือ 0550 ค่ะ ต่อไปค่ะงวดของวันที่ 16 เมษายนอาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 5 กับเลข 7 เลขที่ออกคือ 87 บนนะคะ ต่อไปค่ะงวดของวันที่ 2 พฤษภาคมอาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 2 กับเลข 8 เลขที่ออกคือ 27 ค่ะ 72 นะคะต่อไปค่ะงวดของวันที่ 16 พฤษภาคมอาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 9 กับเลข 1 เลขที่ออกคือ 14 และ 9779 ค่ะ ต่อไปนะคะงวดของวันที่ 1 มิถุนายนอาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 5 ข้างล่างออก 4554 ค่ะ3ตัวล่าง 260 ออก 620 นะคะต่อไปงวดของวันที่ 16 มิถุนายนอาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 6 อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 6 นะคะ ออก 61 ตรงๆค่ะต่อไปค่ะงวดของวันที่ 1 กรกฎาคม เลขที่ออกคือเลข 1 ค่ะ2ตัวบนนะคะ 7117 ค่ะ ต่อไปค่ะ งวดของวันที่ 16 กรกฎาคม อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 5 เลขที่ออกคือ 25 ตรงๆค่ะ ต่อไปค่ะ งวดของวันที่ 16 สิงหาคม อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 2 3 7 เลขที่ออกคือ 23 ค่ะ ต่อไปนะคะ งวดของวันที่ 1 กันยายน อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 5 เลขที่ออกคือ 7557 ค่ะ ต่อไปค่ะ งวดของวันที่ 16 กันยายน อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 5 เลขที่ออกคือ 35 ค่ะ ตรงๆค่ะ ต่อไปนะคะ งวดของวันที่ 16 ตุลาคม อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 2 ค่ะ เลขที่ออกคือ 3883 นั่นเองนะคะ ค่ะ ก็ทั้งปีบอกได้เลยว่าคุ้มแสนจะคุ้มค่ะ กับเลขที่อาจารย์ให้ไปนะคะ ซึ่ง ปี 65 คลอดแล้วนะคะ ของปี 65 คลอดแล้วค่ะ ก็เรียบร้อยสมบูรณ์แล้วท่านใดอยากได้นะคะ เอาไว้ครอบครองเอาไว้ดู สถิติดู การออกของลอตเตอรี่ว่าแต่ละงวดแต่ละงวดออกตรงหรือไม่ตรง ก็สามารถติดต่อที่หมายเลขนี้ได้นะคะ 090 928 2626 กับ ID Line 635915 ค่ะ พิมพ์เข้ามาว่าขอสั่งปฏิทินนะคะ ขอดูรูปเพื่อเข้า VIP หรือจะขอ เลขที่บัญชีบุญก็ จะส่งให้หรือจะขอดูดวงก็ได้เลยค่ะนะคะ ตามเลขที่นี้นะคะ พิมพ์เข้ามาแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะจัดการให้เลยนะคะค่ะ เราก็มาดูผลงานโดดเด่นกันดีกว่าเนาะ ผลงานโดดเด่นของเดือน ตุลาคมนะคะ วันที่ 1 ตุลาคมนะคะงวดวันที่ 16 อาจารย์ไม่ได้ลงนะคะ เลยไม่ได้ให้ดูนะ วันที่ 1 ตุลาคมอาจารย์ให้เด่น 7 ค่ะ 7 อะไร 7 1 อาจารย์ชี้อย่างนี้เลยค่ะนะคะ ก็คงจะมีหลายท่านมากเลยที่มีโชคดีเกิดขึ้น แล้วก็ใน Facebook อาจารย์ก็บอกด้วยนะคะว่า เลขโดดเด่นคือ 71 ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ ถ้าเป็น 3 ตัว เป็น แล้วก็ยังมีสมาชิกหลายท่านสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการเข้า VIP นะคะ ก็ต้องชี้แจงอย่างนี้ค่ะว่าตอนนี้อาจารย์จัดโปรแรงให้อยู่ก็คือว่าถ้าบูชาหิน 3 เส้นนะคะ ก็จะได้เข้า VIP ของอาจารย์ต่าย 10 งวดได้ไล่ลดอีก 50% นะคะ และได้ทั้งสูตร 1 และสูตร 2 นะคะ นะคะ แต่ถ้าเป็น 1 เส้นนะคะ ตอนนี้ได้ลดอีก 50% นะคะ และได้ VIP ของอาจารย์ต่ายถึง 3 งวดค่ะนะคะ ก็ 1 เส้นนะคะ จะมีอะไรมั่งนะคะ ก็อาจจะเป็นหินหมายเศรษฐี ซึ่งหลายท่านเลยที่เอาไปสวดมนต์นะคะ ก็จะขึ้นหมายเศรษฐีขึ้นมา บอกแล้วค่ะว่ากำไรของคนที่เป็นเศรษฐีเท่านั้นค่ะนะคะ หรืออาจจะเป็นตะกรุดยกฐานะ ซึ่งจะมีตะกรุดอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีหินแร่ไพไลท์2เม็ดนะคะ ข้างละเม็ดนะคะ อยู่ตรงนี้ ซึ่งหินไพไลท์ก็หมายถึงเกี่ยวกับเรื่องของแร่ดูดซับดูดโชคลาภดูดเงินดูดทองนั่นเองนะคะ แล้วก็ท่านใดที่มีความรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยมีเสน่ห์นะคะ ไม่เป็นที่รักที่ต้องการนะคะ หรือใครๆก็ไม่รักพัดลมยังใส่หน้าเลย ก็ลองมาบูชาตะกรุด มหาเสน่ห์นะคะ สีผึ้งมหาเสน่ห์เนาะนะคะ ซึ่ง หินนี่ร้อยด้วยไหมเศรษฐีด้วยเหมือนกันนะคะ หรือว่าท่านอยากจะได้เป็นหยกเขียวเพื่อเอาไว้ดูแลเรื่องของสุขภาพให้ดีขึ้นก็สามารถดูแลได้นะคะ หรือท่านใดเน้นเรื่องของโชคลาภก็อาจจะเป็นนี่เลยค่ะ หินถูกหวยนะคะ เน้นเรื่องของการถูกหวยเลยโดยตรงนะคะ หรือจะเป็นพี่ปีเสียเปลี่ยนสีก็ย่อมได้นะคะ เวลามีโชคลาภหรือเฮงๆขึ้นมา ปีเสียจะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงจัดเลยนะคะ เอาไว้ทำนายหรือเสี่ยงทายว่าควรจะเล่นมากหรือเล่นน้อยนั่นเองนะคะ หรือบางท่านบอกว่าฉันชอบหยกขาวเอาไว้ดูแลเรื่องของสุขภาพและการเข้ากรรมฐานได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็หยกน้ำผึ้งนะคะ เป็นหินหยกที่พูดด้วยถึงเรื่องของ การเงินที่ดีนะคะ ประมาณนั้น แล้วก็ จะมีเนี่ยค่ะรูปประคำบางท่านบอกว่าอยากได้รูปประคำมากกว่าเพราะเอาไว้สวดมนต์อันนี้สำหรับพวก จอมขมังเวทนะคะ ก็จะเป็นหยกดำเป็นยูนาไคสีดำนะคะ แล้วก็มีน้ำเต้าหยกสีขาวห้อยไว้อยู่นะคะ หรือบางท่านบอกว่าไม่เอาฉันเป็นฝ่ายกรรมฐาน ฉันขอเป็นหยกขาว ซื้อฝากเป็นของขวัญได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะห้อยน้ำเต้าดูดซับหยกขาวเหมือนกันนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะเป็นหินถูกหวย108เม็ดนะคะ นะแล้วก็ด้านล่างห้อยน้ำเต้าดูดซับเช่นเดียวกันค่ะ ท่านใดอยากได้เอาไว้สวดมนต์ไหว้พระก็ยินดีนะคะ แล้วก็ สำหรับ 3 เส้นจะได้ VP 10 งวด แล้วก็ยังได้ สูตร 1 และสูตร 2 นะคะ ประมาณนี้เนาะ เรามาดูสูตร 1 กันนะคะ ในสูตร 1 นะคะ จะเป็นแนวตั้ง นะคะ เป็นแนวตั้งลากลงมาเนาะ แต่ถ้าเป็นสูตร 2 จะเป็นแนวนอนนะคะ ซึ่งสูตร 1 สูตร 2 ต่างกันอย่างไร สูตร 1 ก็คือ เบิ้ลหามไม่นับนะคะ เอาเบิ้ลหามเอาไม่อยู่ แต่สูตร 2 ไม่หวั่นแม้วันมามาก ไม่ว่าจะเบิ้ลจะหามจะตองเอาอยู่ค่ะนะคะ เพียงแค่คุณรู้เพียง 1 ตัวเท่านั้นนะคะ อย่างงวดนี้นะคะเราไปดูที่ล็อก2ค่ะใครมีสูตรหนึ่งสามารถงัดขึ้นมาคุยกันได้เลยนะคะดูตามพร้อมกับอาจารย์ได้เลยค่ะสูตร2ลากลงมาก็จะเป็นเลข237นะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานี่เองค่ะนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะนะคะ สำหรับ เรามาดูผลงานของทักษาพารวยเมื่องวดของวันที่1กรกฎาคมนะคะ ไม่ใช่ขอโทษค่ะเมื่องวดวันที่1ตุลาคมนะคะเลขของอาจารย์นะคะอาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข17นะคะ เลขที่ออกคือ71บนนะคะและ38ล่างนะคะรวมไปถึงเลขของออมสินนะคะซึ่งอาจารย์เคยพูดอยู่เสมอนะคะว่า ทักษาพารวยให้ทั้ง สามารถดูได้ทั้งออมสินธกส.และก็ รัฐบาลนะคะเป็นแนวทางได้นะคะ อย่างอังคารวันอังคารก็จะเป็น33นะคะข้างล่างเขาออก56ตรงๆแบบนี้เลยค่ะก็ขอแสดงความดีใจด้วยกับสมาชิกของเราเนาะที่เฮงๆปังๆสามารถ ดูกันได้เลยนะคะ โอเค นะคะแล้วก็ส่วนราศีไหนจะจับเงินล้านเมื่องวดของวันที่1ตุลาคมนะคะเข้าอยู่ในราศีของราศี มิถุนนะคะอาจารย์ให้17ค่ะนะคะก็ดีใจด้วยเพราะว่าทั้งทักษาทั้งเลขดับตอนนี้ของอาจารย์กำลังฮิตมากๆเลยเป็นที่โจษจันกันเลยนะคะว่า เลขดับบนและเลขดับล่างนี่สุดยอดเจ๋งจริงๆดับจริงๆดับเอาอยู่หมดเลยทุกงวดเลยค่ะก็ต้องขอบคุณจริงๆค่ะ นะคะประมาณนั้นเนาะ เรามาดู เรามาดูในส่วนของทักษาพารวยงวดของงวดนี้ละกันนะคะงวดของวันที่1พฤศจิกายนค่ะ นะคะงวดของวันที่1พฤศจิกายนว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรามาดูกัน เนาะงวดของวันที่1พฤศจิกายน วันอาทิตย์นะคะอาจารย์ให้เลข13 15 19 83 และก็90ค่ะนะคะซึ่งอาจารย์ได้ไพ่ ชาริออตนะคะจะทำให้เจ้าชะตา คนเกิดวันอาทิตย์นะคะช่วงนี้อาจจะต้องอึดอดทนต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาหลายๆอย่างนะคะมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบมากมายแก่กองนะคะแต่ถ้าถามถึงเรื่องของความรักเจ้าชะตาอาจจะเป็นช่วงของการที่รักต้องเลือกรักต้องตัดสินใจก็ได้นะคะมีคนมารักมาชอบหรือเป็นรักที่หลบซ่อนหลบเลนก็ได้เหมือนกันระวังเรื่องของความรักให้มากนะคะ แต่คนเกิดวันอาทิตย์ดีอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องของผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ ผู้ใหญ่สนับสนุนเกื้อกูลคอยดูแลเกื้อกูลกัน ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นโชคดีด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะ อาจารย์ให้เลข 20 22 27 28 และก็ 29 นะคะ โอ้โห น่าอิจฉาจังเลยสำหรับคนวันจันทร์นะคะ เพราะว่าคุณได้ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ ซึ่งไพ่ Wheel of Fortune เนี่ยเขาบอกว่าเป็นไพ่แห่งกงล้อมหาสมบัติค่ะ ทุกครั้งที่เวลาอาจารย์จะเสี่ยงโชค ว่างวดนี้ควรเล่นไหม ควรจะซื้อลอตเตอรี่กี่ใบ ซื้อมากซื้อน้อยดีไหม ก็อาจารย์จะจับไพ่ดู ถ้าได้ไพ่ของ Wheel of Fortune เนี่ย อาจารย์จะจัดหนักเลยค่ะนะคะ เหมือนหลายๆงวดที่ผ่านมาเนอะ รวมถึงงวดที่แล้วด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งหมายความว่าคนวันจันทร์จะเป็นผู้ที่มีความโชคดีเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของมีมากหน้าหลายตาเข้ามาให้คุณเลือกได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะคะในเรื่องของโชคลาภก็ถือว่าโดดเด่นมากๆเลยสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะ ถือว่าเฮงปังวังเวอร์แน่นอนค่ะ ในเรื่องของการงานนะคะ ถ้าคุณทำงานที่เป็นงานที่ไม่อยู่กับที่ถือว่าดี ล้อหมุนจึงจะได้ตังค์ ทำงานที่ไม่อยู่กับที่ถือว่าโดดเด่นสำหรับคนเกิดวันจันทร์มากๆนะคะ มีโอกาสของการที่จะได้เดินทางไกลหรือพบหน้า พบคนมากมายนะคะ เกิดขึ้นนะ แล้วก็ในเรื่องของความรักนะคะ ก็เนาะมีให้เลือกด้วยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงถ้าเกิดกำลังเรียนหรือกำลังศึกษาอยู่ ช่วงนี้คุณอาจจะเลือกที่จะเรียนหลายๆคณะ หรือเลือกที่จะศึกษาหาความรู้ต่อยอดได้ไหมได้ค่ะ เช่นเดียวกัน ถือว่าคนเกิดวันจันทร์ช่วงนี้โชคดีมากๆเลยค่ะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ดูซิว่าจะน้อยหน้าไหมไม่ได้ไม่ได้ต้องดีเลิศนะคะ ดังนั้นคนเกิดวันอังคารได้เลข 33 35 36 88 และ 39 ค่ะนะคะ ซึ่งอาจารย์จับได้ไพ่ของ The World ค่ะ เขาบอกว่าเจ้าชะตาช่วงนี้มีเกณฑ์ของการเดินทางไกล มีช่วงแห่งการที่โอเคพรั่งพร้อมมีความอุดมสมบูรณ์มากมายนะคะ สิ่งที่ รอโอกาสจังหวะเวลากำลังมาหาคุณอย่างแน่นอนนะคะกำลังจะมีโอกาสของการที่จะมีเกิดชื่อเสียงเกิดขึ้นใหม่ได้ไหมได้ ประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างแน่นอนนะคะ ประมาณนั้นเลยเนาะในเรื่องของความรักนะคะ ระวังจับปลาสองมือในเรื่องของความรักนะคะ รักต้องเลือก รักต้องตัดสินใจให้ดีๆค่ะ ถ้าตัดสินใจไม่ถูกคุณอาจจะปรึกษาพวกเราได้ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ต่ายหรืออาจารย์โอ๊คได้เลยนะคะ ในเรื่องของโชคลาภบอกได้เลยค่ะจัดเต็มนี่โอ้โหฟังแล้วชื่นใจ นะคะ ต่อไปค่ะ คนวันพุธค่ะ ได้เลข 41 42 43 47 แล้วก็ 94 ค่ะ เรามาดูซิว่าคนเกิดวันพุธเป็นอย่างไร ได้ไพ่ของ Hierophant ค่ะ ช่วงนี้คนวันพุธต้องขยันหมั่นทำบุญสวดมนต์ไหว้พระให้มากๆนะคะ เป็นช่วงของการที่อาจจะต้องเข้าไปช่วยเหลือผู้คนมากมายแก่กองเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นช่วงของการที่ เข้าวัดบ่อยทำบุญบ่อยได้ไหมก็ได้นะคะ ประมาณนั้นเป็นผู้คงแก่รู้เป็นผู้มีความรู้สูงนะคะ เป็นที่สามารถจะเป็นที่ปรึกษาครูบาอาจารย์ของเขาได้อย่างสบายๆเรื่องของหน้าที่การงานถือว่ามีโอกาสของการโดดเด่นมีโอกาสของการ ขยับขึ้นไปในตำแหน่งที่สูงขึ้นได้ไหมได้ รวมถึงว่าจะมีโอกาสของการที่จะไปประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวได้อย่างแน่นอนค่ะ เรื่องของโชคลาภไม่ต้องหวั่นเลยค่ะสำหรับคนวันพุธมีโอกาสมีโชคลาภโดดเด่นอย่างแน่นอนนะคะ และที่สำคัญคือ คนเกิดวันพุธเนี่ยถ้ามีโอกาสไปถือศีลปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระและขอบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูลช่วยเหลือในเรื่องของโชคลาภบอกได้เลยค่ะว่าไม่น้อยหน้าแน่นอนค่ะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันพฤหัสได้เลข 54 55 56 58 แล้วก็ 59 นะคะ อาจารย์โอ้โหวันนี้ทำไมจับไพ่ดีจังเลย สงสัยคนสวยจับแล้วต้องได้ดีแน่นอน <laughs> แม่ยอตัวเองก็เป็นนะคะ สำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะคะ อาจารย์ได้ไพ่ Hero Magician นะคะเขาบอกว่าไพ่นี้เป็นไพ่แห่งผู้อย่างรู้ไพ่แห่งหมอดูไพ่แห่งครูบาอาจารย์ได้ไหมได้แน่นอนค่ะนะคะ และเป็นเขาถามว่าอุปนิสัยเป็นคนไงรู้หมดทุกเรื่องเลยนะคะแสนรู้รู้หมดโอ้โหเก่งจริงๆเลยสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่คนวันพฤหัสพลาดไปในณช่วงนี้ก็คือ ไม่ค่อยระวังคนใกล้ตัว อาจจะมีสิทธิ์ถูกคนใกล้ตัวหักหลังเอาเปรียบอย่างแน่นอนนะคะ ต้องระวังคนใกล้ตัวด้วยนะคะ เป็นคนที่เก่ง เป็นคนมีความสามารถรู้รอบรู้หมดเลย แก้ไขปัญหาได้เก่ง แต่เรื่องของตัวเองอาจจะพลาดได้เพราะความไว้วางใจมากเกินไปค่ะนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงานนะคะ มีโอกาสของการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างแน่นอน แต่ระวังบริวารหรือคนรอบข้างให้มากๆอย่างเดียวค่ะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะคะ เพราะคนวันพฤหัสชีวิตเกิดมาทำเพื่อผู้อื่นล้วนๆค่ะ แต่ทำแล้วไม่ได้ดี <laughs> นะคะ ประมาณนั้นเลย แล้วก็ในเรื่องของโชคลาภบอกได้เลยนะคะ ว่าโดดเด่นใช้ลายจะได้จากความรู้ความสามารถอาจจะเป็นการบวกภาษาหรือเป็นการคิดค้นสูตรใหม่ๆเกิดขึ้นมาได้ไหมก็ได้ หรือจะมีโชคลาภจากความรู้ความสามารถตัวเองนั่นแหละค่ะ หรือเซนส์ของตัวเองนั่นแหละเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะนะต่อไปวันศุกร์ค่ะได้เลข 60 61 62 64 แล้วก็ 68 นะคะ อาจารย์ได้ไพ่ Temperance เขาบอกว่าเจ้า ชะตาในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงไม่ย้ายบ้านก็ย้ายงานเกิดขึ้นนะคะ สิ่งหนึ่งที่คนเกิดวันศุกร์จะต้องพิจารณาเป็นอย่างยิ่งยวดก็คือทำอะไรจะต้องคิดก่อนนะ แล้วค่อยทำวิเคราะห์ก่อนว่าสิ่งนี้ควรจะทำสิ่งนี้ไม่ควรทำเพราะมีโอกาสที่จะพลาดเกิดขึ้นได้สำหรับคนเกิดวันศุกร์ในเรื่องของความรักคิดให้ดีแต่ตองให้ดีนะคะ ปรึกษาใครก็ได้ ปรึกษาอาจารย์ต่ายก็ได้ เพื่อเป็นการเป็นแนวทางว่า ควรจะเดินซ้ายเดินขวาดีถ้าเราไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ สำหรับเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ มีโอกาสของการโยกย้ายเปลี่ยนงานเปลี่ยนแล้วดีขึ้นไหมดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ในเรื่องของ โชคลาภนะคะ ก็ถือว่าคนวันศุกร์สิ่งหนึ่งที่จะต้องเตือนก็คือ อย่าโลเล คิดและตั้งใจทำให้สำเร็จนะคะ อย่าโลเลอย่างเดียวและประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ โอกาสภายภาคหน้ารอคุณอยู่ข้างหน้าอย่างแน่นอนนะคะ ต่อไปค่ะ คนเกิดวันเสาร์คุณได้เลข 70 71 75 77 แล้วก็ 78 ค่ะ อาจารย์ได้ไพ่ The River นะคะเขาบอกว่าคนเกิดวันเสาร์ช่วงนี้มีความรักแน่ๆนะคะ เขาบอกว่าเป็นช่วงแห่งการที่อาจจะ รักต้องเลือกรักต้องตัดสินใจเลือกให้ดีๆนะคะ เพราะ มันมีสิ่งเดียวที่ดีสำหรับตัวคุณ แต่เลือกให้เป็นเลือกให้ดีค่ะ เพราะว่าเห็นหลายคนเลยนะคะที่พลาดเพราะว่าตัดสินใจผิดนั่นเองในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ก็มีโอกาสของการที่จะมีการเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้นทำให้ชีวิตของคนเกิดวันเสาร์เนี่ยดีขึ้นอย่างแน่นอน ปีใหม่ฟ้าใหม่ คนวันศุกร์รับรองเฮงปังแน่นอนนะคะคนวันเสาร์ค่ะ จะเฮงปังแน่นอนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเสี่ยงโชคบอกได้เลยค่ะ คนวันเสาร์อย่าโลเลอย่างเดียวนะคะ เหมือนคนวันศุกร์เลย ตัดสินใจให้แน่นอน อย่าโลเลอย่าปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ แล้ว นะคะ โอเคค่ะ อาจารย์ก็พูดไปทั้งหมดแล้วนะคะสำหรับ 7 วันนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วก็พบกับอาจารย์ใหม่ในครั้งต่อไป ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะคะ กับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะคะ วันนี้อาจารย์ต่ายคงอาจจะต้อง bye bye สำหรับในวันนี้นะคะ แล้วพบกับอาจารย์ต่ายในคลิปต่อไปค่ะ กับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ สวัสดีค่ะ